สวัสดีครับพี่หมีร้อยโลนะครับสวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับมาไม่ได้เข้าเรื่องสาระนานแล้วนะครับมาวันนี้จริงๆก็ไม่มีสาระนะแต่ว่าผมอยากจะบอกมาเตือนอย่างนี้เพื่อนๆนะครับจริงๆผมเตือนเรื่องนี้มานานมากแล้วนะครับจริงๆฝากเตือนสำหรับพี่ๆน้ามือใหม่นะครับใครที่ยังเป็นมือใหม่แล้วก็ยังไม่เคยเจอนะครับก็ฝากคลิปนี้แชร์ไปให้เขาดูหน่อยนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับกลุ่มมิจฉาชีพนี่มีเยอะไม่ใช่มีเยอะนะมีเยอะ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 มากๆเยอะกว่าเมื่อก่อนอีก แล้วก็มาทุกช่องทางทุกรูปแบบ คนเก่าๆเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเขารู้แล้วเขามีประสบการณ์แล้วเขาจะไม่กดลิงก์ใดๆที่ไม่รู้จัก แน่นอน แต่ก็ยังมีบางเพจใหญ่ๆบ้านเรานี้ก็โดนหลายคน โดนหลายคนมากๆนะครับตอนนี้ระบบเนี่ยเอาตรงๆนะว่ามันกลุ่มคนพวกนี้มันก็พยายามเลียนแบบระบบให้แบบว่า ตั้งชื่อให้เหมือนอะไรให้เหมือนส่งอีเมลมาส่งนู่นส่งนี่มามาหาเราให้เรานั้นกดลิงก์เข้าไปนะครับใครที่เจอแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะครับเรียบร้อยทันที เพจคุณโปรไฟล์คุณไปทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแชร์เรื่องนี้ให้กับคนที่ยังไม่รู้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ทัก inbox มานะครับเพจหรือใครที่ทัก inbox มาแล้วก็บอกว่าให้คุณเนี่ยกดลิงก์ตัวนี้นะไม่งั้นคุณจะมีปัญหาหรือแม้แต่กระทั่งการจ้างงานของคุณมาถ้าเกิดมีการจ้างงานมาแล้วเขาส่งลิงก์มาให้คุณเขาบอกว่าต้องกรอกรายละเอียดนะคะเป็นของบริษัทนะคะพี่ต้องกรอกรายละเอียดแบบนั้นแบบนี้นะคะพี่สามารถเข้าไปดูไปบีบงานดูก่อนได้นะกดลิงก์เลยค่ะพวกนี้อย่าไปกดลิงก์ใดๆทั้งสิ้น ถ้ามีคนจ้างงานมานะครับอันดับแรกนะครับผมให้ add ไลน์คุยกับเขาก่อนว่าเป็นงานอะไรถ้าโปรโมทเว็บลง story จริงๆอย่าไปรับเด็ดขาดนะครับผมอย่าไปรับ คนรักมีคนไม่ชอบมีถ้าคุณโปรโมท story โปรโมทเว็บพนันเสร็จปุ๊บเขาอาจจะ cap ไว้แล้วก็ส่งแล้วก็แจ้งเรื่องคุณก็อาจจะมีปัญหาทีหลังก็ได้ส่วนเรื่องถ้าเกิดว่ามีการคุยกันเป็นระบบเขาก็จะอ้างว่าเนี่ยบริษัทหนูเป็นบริษัทนี้นะคะเป็นแบบนี้แบบนี้ ผมบอกเลยนะครับอย่าไปกดลิงก์เด็ดขาด ให้เขา add ไลน์มานะครับขอ add ไลน์ไปทันทีให้ไลน์เขา add มานะครับแล้วไปคุยกันที่ไลน์ อย่ามาคุยกันใน message นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งนะครับเคยมีเจอลักษณะแบบนี้นะครับ คุยกันดิบดีเลยขอเลขบัญชีขออะไรหมดเลยจ้างงานขออะไร โอนเงินให้เราก่อนครับผมโอนเงินก่อนนะครับห้าร้อยพันหนึ่งเป็นการมัดจำสุดท้ายเขาก็ส่งลิงก์ให้คุณนะพี่ต้องกรอกนี่นะคะเพราะว่าหนูต้องทำเอกสารตรงนี้เสียภาษีของระบบนะคะคุณก็ไปกรอกเลขที่กรอกอะไรเรียบร้อยผมบอกเลยทันทีเลยเขาได้ข้อมูลคุณทันทีเลย เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ ฝากแชร์สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะแต่ถ้าคนที่รู้แล้วก็พยายามกันตัวเองไว้อย่าไปกดลิงก์อะไรต่างๆนะครับไม่งั้นเพจคุณจะปลิวทันทีเพจอาจจะไม่ปลิวไปไหนอาจจะอยู่ปกติ ถ้าคุณสามารถเอากลับมาคืนได้ไวนะครับไม่งั้นเขาก็จะไปเปลี่ยนคุณแล้วก็ถีบคุณออกไปตั้ง portfolio เป็นของธุรกิจเรียบร้อยคุณก็อาจจะเห็นพอร์ตเห็นเพจคุณนะแต่คุณทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้นะครับ ถ้ามีการมาจ้างงาน แนะนำให้เขาคุยมาที่ไลน์นะครับผมอย่าไปกดลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝากเตือนพี่ๆน้าๆมือใหม่ด้วยครับหากชอบคลิปนี้ก็สามารถแชร์ให้กับคนที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ได้รับรู้ด้วยนะครับ